สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับของวันที่ 7 นะครับตุลาคม 2568 นะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรอบบ่ายจะออกบ่ายโมงครึ่งนะของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับมีอะไรบ้างเราก็มาดูกันเลยนะครับจดเอาไปนะจดไปเลยครับ7 กับ 8นะครับ 73 83ชอบไหม74 84ชอบไหม75 85ชอบไหมชอบไหม ชุดวินก็1 2 3 4 5 7หรือ8ชอบไหม ลูดกับวิ่งก็7 กับ 8ชอบบ่ ถ้าใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับลุ้นๆเฉยๆนะไม่ต้องไปเสียเงินเก็บเงินไว้ก่อนครับใครชอบก็ค่อยจัดไปนะครับอันนี้นะ รูดวิ่ง7 กับ 8เลขสูงนะ นี่แค่อีกเมื่อวานนี้ออกแปลกๆนะให้ระมัดระวังด้วยนะแต่ก็เข้าก็ผ่านอยู่เพียงแต่ว่ามันออกแปลกมากเลย หุ้นมันขึ้นนะเมื่อวานเนี้ยหุ้นนี่คือขึ้นนะ ขึ้นก็คือมีกำไรเยอะสำหรับคนที่ซื้อหุ้นซื้อขายหุ้นเนี่ย ประมาณนี้หุ้นขึ้น หุ้นขึ้นขายก็ได้กำไรนะ หุ้นลงขายก็ขาดทุนนะ เวลาขาลงเราก็ชะลอไว้ไม่ต้องเทขาย รอให้มันขึ้นแล้วเราค่อยไป ขาย อ๋อครับ จดไปเลยนะครับจดไปเลยครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดี ครับจดทันเลยเนาะ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีได้เฮได้คิดกันนะครับสวัสดีครับ